วันนี้เราออกเดินทางจากกทม สองชั่วโมงครึ่ง ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโล มาที่มีนาคาเฟ่ค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอท่าม่วง กาญจนบุรี ตั้งอยู่หลังวัดถ้ำเสือค่ะ วัดที่มีความงดงาม มีท้องนาขั้นกลาง มองจากร้านกาแฟไป จะเห็นทิวทัศน์ของวัดถ้ำเสือพอดีเลยค่ะ กาแฟที่นี่รสชาติดี วันนี้นุชสั่งลาเต้หวานน้อยค่ะ ช่วงนี้ร้านกาแฟที่เป็นท้องทุ่งนา เริ่มมีเพิ่มมากขึ้น แต่ที่นี่เป็นร้านกาแฟที่ชื่อดังในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ บางคนคิดว่าก็แค่มากินกาแฟแล้วก็กลับไป ไม่เห็นจะมีอะไรเลย การดื่มกาแฟรสชาติดีๆ จะช่วยผ่อนคลายทางด้านอารมณ์ แต่มนุษย์เราต้องการมากกว่านั้นคือ ธรรมชาติและบรรยากาศ ที่นี่นอกจากกาแฟแล้ว ยังมีอาหารและขนมเค้กอร่อยๆ ใครผ่านมาแถวนี้ แวะมานั่งจิบกาแฟ ชมทุ่งนากันนะคะ มาสูดลมหายใจให้เต็มปอด หรือชาร์จแบตเพิ่มพลังชีวิตกัน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ